ในเมืองเล็กๆ ใกล้กับขอบเขตป่าภูมะเขือ มีข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยอาถรรพ์และสิ่งลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ นักศึกษากลุ่มหนึ่งจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ ซึ่งมีความสนใจในเรื่องลี้ลับและการสำรวจธรรมชาติ ได้ยินข่าวนี้จากเพื่อน และตัดสินใจเดินทางไปยังป่าภูมะเขือเพื่อหาคำตอบด้วยตัวเอง กลุ่มนักศึกษาจำนวนห้าคน ได้แก่วิทย์ นัท อุ มิน และก็แจ็ค พวกเขาได้เดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้กับป่า เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้าน เมื่อถึงหมู่บ้าน พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน ที่มักจะยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เมื่อพวกเขาเอ่ยถึงป่าภูมะเขือ ชาวบ้านกลับแสดงท่าทางวิตกกังวล และรีบเปลี่ยนหัวข้อการสนทนา อย่าคิดจะเข้าไปเลยนะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งเตือนด้วยสีหน้าจริงจัง ป่านั้นไม่เหมือนที่ไหน ไม่เคยมีใครกลับออกมา หลังจากที่เข้าไปแล้ว แต่คำเตือนเหล่านั้นไม่ได้ทำให้กลุ่มนักศึกษาหยุดยั้งความคิดที่จะเข้าไปสำรวจ พวกเขาเชื่อว่าแค่เป็นเรื่องของความเชื่อพื้นบ้าน หรือแค่ความกลัวที่ไม่มีมูลความจริง มันอาจเป็นแค่เรื่องเล่าของคนในหมู่บ้าน วิทย์พูดขึ้น เราแค่ต้องการค้นหาความจริงเท่านั้น หลังจากพูดคุยกับชาวบ้าน กลุ่มนักศึกษาก็เตรียมตัวเดินทางเข้าไปในป่า พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ตั้งแคมป์และอุปกรณ์การสำรวจ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตในป่าได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งยังทำการสำรวจเส้นทางและจุดที่น่าสนใจที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปริศนา เมื่อกลุ่มนักศึกษามาถึงทางเข้าป่าภูมะเขือ พวกเขาก็ได้พบกับสภาพป่าที่เต็มไปด้วยความหนาทึบและเงียบสงบ ป่าสีเขียวขจีดูเหมือนจะปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆ ทำให้บรรยากาศรอบข้างดูน่ากลัวขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่ยอมให้ความรู้สึกนี้ขัดขวางภารกิจของพวกเขา มันแค่ป่าธรรมดาเอง แจ็คพูดด้วยท่าทางมั่นใจ ขณะที่เขาเดินนำหน้ากลุ่มไป แค่ต้องระวังให้ดีเท่านั้นเอง กลุ่มนักศึกษาทำการเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ บางครั้งก็หยุดพักตามทาง และสังเกตสิ่งแปลกปลอมที่พวกเขาพบเจออีกอย่าง เช่น รอยเท้าที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ของสัตว์ทั่วไป หรือกลิ่นหอมหวานที่เหมือนดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่พวกเขากำลังเดินต่อไป วิทย์สังเกตเห็นว่าต้นไม้บางต้นดูเหมือนจะมีร่องรอยของการถูกเผาหรือถูกทำลายอย่างประหลาด ดูเหมือนจะมีคนมาที่นี่ก่อนพวกเรา เขาพูดออกมา แต่มันจะเป็นใครและทำไมถึงทำแบบนี้ คำถามนี้ทำให้ทุกคนเริ่มสงสัย แต่พวกเขายังคงเดินหน้าต่อไป โดยไม่ทันรู้ว่าแต่ละก้าวที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่านั้น มันกำลังพาพวกเขาไปสู่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึง ในที่สุดหลังจากการเดินทางมาหลายชั่วโมง กลุ่มนักศึกษาก็มาถึงลานกว้างที่มีต้นไม้ขนาดสูงตระหง่านอยู่กลางลาน พวกเขาตั้งแคมป์เพื่อพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการสำรวจในวันถัดไป แต่เมื่อมองไปรอบๆ ทุกคนกลับรู้สึกถึงความผิดปกติของบรรยากาศ เหมือนมีบางสิ่งเฝ้าดูพวกเขาจากมุมมืดในป่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตรายที่พวกเขาคาดไม่ถึง หลังจากตั้งแคมป์และพักผ่อนจนถึงช่วงค่ำ กลุ่มนักศึกษาก็เริ่มสำรวจรอบๆแคมป์ โดยตั้งใจว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับป่าภูมะเขือ ก่อนจะกลับมาพักในแคมป์อีกครั้งในตอนกลางคืน ขณะที่พวกเขาเดินผ่านพุ่มไม้และต้นไม้ใหญ่ ต่างก็สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ ที่ทำให้ความสงบในป่าดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น พวกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่รอยเท้าของสัตว์ทั่วไป นัดกล่าว ขณะที่เขาใช้ไฟฉายส่องไปตามพื้นดิน แต่รอยเท้าที่พวกเขาพบดูเหมือนจะไม่ใช่ของสัตว์ป่าทั่วไป มันดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่เกินไป และทำให้เขานึกถึงรอยเท้าบางอย่าง ที่ไม่สามารถระบุได้ ดูสิ รอยเท้าพวกนี้มันไม่ใช่ของสัตว์ของป่าปกติเลย วิทย์พูดพร้อมกับเก็บข้อมูลจากพื้นดิน เขาสังเกตว่ารอยเท้าที่พบว่ามีลักษณะคล้ายกับรอยเท้าของมนุษย์ แต่ขนาดใหญ่ผิดปกติ แถมยังดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ แปลกจริงๆเลยนะ มินที่เป็นคนช่างสังเกตเอ่ยขึ้น แต่ทำไมมันถึงหายไปแค่บางช่วงล่ะ เหมือนรอยเท้ามันจมหายไปแล้ว เธอเดินตามรอยเท้าด้วยความระมัดระวัง พร้อมกับใช้ไฟฉายส่องไปตามทาง แต่ท่ามกลางความมืดของป่า รอยเท้าที่เหลือก็หายไปทันที กลุ่มนักศึกษารู้สึกท้อแท้และลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ยังไม่หยุดเดินต่อไป พวกเขาหันกลับมายังแคมป์เพื่อพูดคุยกับสิ่งที่พบเจอในระหว่างการสำรวจ ท่ามกลางแสงไฟจากเต็นท์ พวกเขามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอก และรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆแผ่กระจายเข้ามา มันเริ่มจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วนะ อุพูดพร้อมกับมองไปรอบๆป่า และทำท่าทางกังวล รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังตามเราอยู่ ทันใดนั้น เสียงแปลกๆดังขึ้น จากความมืดลึกในป่า เสียงกระทบกันของกิ่งไม้และใบไม้ ราวกับมีสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ แม้ว่าจะไม่มีสัตว์ป่าปกติที่เห็นบ่อยนักในบริเวณนั้น แต่มันกลับเป็นเสียงที่ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้น เสียงอะไรนะ แจ็คถามเสียงสั่นขณะเหลือบมองไปยังทิศทางที่เสียงนั้นดังขึ้น กลุ่มนักศึกษาตัดสินใจหยุดและฟังเสียงอย่างเงียบๆ พวกเขามั่นใจว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าทั่วไป เพราะมันฟังดูเหมือนมีการเดินหรือวิ่งของบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่ แต่ท่ามกลางความมืดนั้นไม่มีอะไรที่สามารถมองเห็นได้ วิทย์ค่อยๆเดินไปทางต้นเสียง พร้อมกับพยายามใช้ไฟฉายส่องไปข้างหน้า แต่ทันใดนั้น ไฟฉายก็เกิดการกระพริบขึ้นและดับลงไปชั่วขณะ ทุกคนในกลุ่มตกใจ และจะพยายามเปิดไฟฉายใหม่ แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดมันได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น มินถามด้วยเสียงหวาดกลัว ขณะที่เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่เย็นเฉียบขึ้นรอบตัว ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามหาทางเปิดไฟฉายอีกครั้ง เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากทิศทางที่ไม่มีใครเห็น ออกไป อย่าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นรอบๆ จนทำให้ทุกคนตัวแข็งไปชั่วขณะ ใครพูด นัดถามเสียงสั่น ขณะหันมองไปยังเพื่อนๆที่อยู่รอบตัว แต่ไม่พบอะไรเลย พวกเขากลับมาที่แคมป์ในที่สุด โดยแต่ละคนรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง ความรู้สึกผิดปกติยังคงค้างคาในใจของทุกคน บางคนเริ่มสงสัยว่ามันเป็นแค่การหลอน หรือความกลัว หรือมีสิ่งลี้ลับที่คอยตามพวกเขาจริงๆ ในคืนนั้นทุกคนพยายามจะหลับ แต่สิ่งแปลกประหลาดยังคงแฝงตัวอยู่ในความมืด บางครั้งพวกเขาจะได้ยินเสียงแปลกๆ และรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในป่า แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไรเลย จนทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยว่า อะไรที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ในป่าแห่งนี้ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาเริ่มรู้สึกว่า พวกเขากำลังถูกบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ จับตาจ้องมองอยู่ เช้าวันใหม่มาถึง กลุ่มนักศึกษา ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้งจากคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความกลัว แม้ว่าอากาศจะสดชื่นในตอนเช้า แต่ทุกคนยังคงไม่สามารถลืมความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางคืนได้ เสียงกระซิบในความมืด และการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่รอบตัว แต่พวกเขาก็เลือกที่จะไม่พูดถึงมันมากนัก กลัวว่าจะเพิ่มความกลัวเข้าไปในใจของทุกคน หลังจากทานอาหารเช้าและเตรียมอุปกรณ์ใหม่เพื่อสำรวจต่อไป กลุ่มนักศึกษาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่า โดยหวังว่าจะสามารถหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าภูมะเขือ ท่ามกลางต้นไม้สูงตระหง่าน ที่ปกคลุมด้วยมอสและเถาวัลย์ ขบวนเดินของพวกเขากลับเริ่มรู้สึกเหมือนกับการเดินเข้าสู่ที่มืดมน และห่างไกลจากโลกภายนอก เราควรระวังให้มากขึ้นนะ วิทย์กล่าวกับเพื่อนๆเสียงต่ำ ขณะที่เขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของทิวทัศน์รอบๆป่า ต้นไม้เริ่มทึบขึ้น และกิ่งก้านเริ่มห่อหุ้ม จนแทบไม่สามารถเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ได้ ทุกครั้งที่พวกเขาหยุดพักหรือหมุนไปมองรอบตัว จะรู้สึกถึงความเงียบสงัดที่ดูเหมือนจะหนาแน่นจนหายใจไม่ออก แม้แต่เสียงนกร้อง หรือเสียงลมหายใจจากป่า ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่งไป ระหว่างการเดินทางลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับสิ่งที่แปลกประหลาดมากขึ้น เมื่อพวกเขาเดินไปตามเส้นทางแคบๆ ที่ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์หนาแน่น พวกเขาพบกับศาลเจ้าลึกลับ ที่มีต้นไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ล้อมรอบ ตัวศาลเจ้ามีลักษณะคล้ายกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่มีก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางศาล ข้างๆมีสัญลักษณ์และภาพวาด ที่ดูเหมือนจะเป็นรูปสัตว์ หรือมนุษย์ในท่าทางที่ไม่ธรรมดา ที่นี่มันอะไร มินถามเสียงเบา ขณะที่เดินไปใกล้ๆก้อนหินใหญ่ ที่ตั้งอยู่ตรงกลางศาล มันคงจะเป็นศาลเจ้าหรือสถานที่สำหรับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง นัดพูดขึ้น ขณะที่ยืนมองไปยังภาพวาดบนผนังศาล เจอภาพที่ดูเหมือนจะเป็นลวดลายของมนุษย์ ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ หรือมีอวัยวะแปลกๆที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ผมไม่คิดว่าเราควรเข้าไปใกล้นะ แจ็คกล่าวเตือน ขณะสังเกตเห็นว่า ทั่วบริเวณศาลเจ้ามีร่องรอยของการถูกใช้งานบางอย่าง เช่น เศษไม้ถูกเผา และมีเถ้าถ่านอยู่ในบางจุด แต่แม้ว่าพวกเขาจะพยายามหาทางหลีกเลี่ยงศาลเจ้าและเดินต่อไป ความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัว เริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างไม่สามารถหักห้ามได้ พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นกำลังจับตามองทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวไป ขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากบริเวณศาลเจ้า เสียงประหลาดดังขึ้นจากทิศทางที่ไม่สามารถระบุได้ มันเป็นเสียงกระทบกันของกิ่งไม้ที่ดังขึ้นอย่างไม่เป็นจังหวะ เหมือนมีบางสิ่งขยับไปมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาหันไปมองด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดในป่า เราต้องออกจากที่นี่แล้ว อุพูดเสียงสั่น ขณะที่เธอกำลังเก็บอุปกรณ์อย่างรีบร้อน แต่ขณะที่ทุกคนเตรียมตัวจะเดินจากไป เสียงกระซิบแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง ไปกันเถอะ อย่าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นชัดเจนและใกล้เข้ามากระซิบข้างหูของพวกเขา แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น หรือรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ทุกคนก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร พวกเขาแต่เพียงแค่รีบเดินออกจากบริเวณศาลเจ้าอย่างรวดเร็ว แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นว่าเส้นทางกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ถนนดินที่พวกเขากลับมาตอนแรก ดูเหมือนจะหายไป หลงลืมเส้นทาง ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ความมืดในป่าเริ่มหนาขึ้น และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังหลงทาง วิทย์ที่นำกลุ่มไปเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่เพิ่มขึ้น เขาหยุดและมองไปยังรอบๆโดยไม่พูดอะไร สัญชาตญาณของเขาบอกให้เขารู้ว่า พวกเขากำลังถูกบางสิ่งจับตามอง เราอาจจะหลงทาง วิทย์พูดเสียงแผ่วขณะที่เขาหันกลับมามองทางที่พวกเขาเดินผ่านมา ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน และความกลัวที่ทวีขึ้น ทุกคนเงียบและเริ่มเดินตามวิทย์ไปเรื่อยๆ ในขณะที่บรรยากาศรอบตัวทวีความอึดอัดขึ้น เรื่อยๆ ความเงียบที่ไม่เป็นธรรมชาติกับการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถเห็นได้ ทำให้พวกเขา รู้สึกถึงการถูกขับไล่ไปในที่ที่ไม่มีทางหนี บางทีความมืดในป่า อาจจะไม่ใช่แค่ความมืดตามธรรมชาติ มันอาจจะเป็นบางสิ่ง ที่ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ ขณะที่กลุ่มนักศึกษาหลงทางในป่า ภาพความมืดและความเงียบสงัด ยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหวาดกลัว ที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะพยายามตั้งสติ และพยายามหาทางกลับไปที่แคมป์ แต่เส้นทางที่พวกเขาเคยเดินมา เริ่มไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างผิดปกติ เมื่อมองไปที่ทิวทัศน์รอบข้าง ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งในป่า ที่กำลังพาพวกเขาออกจากเส้นทางเดิม มันแปลกมากเลยนะ มินพูดเสียงเบาขณะที่มองไปรอบๆป่า เหมือนกับว่าเราเดินวนไปวนมาในที่เดิม ใช่แล้ว นัดตอบ เส้นทางที่เราเคยเดินมาเมื่อกี้มันหายไปไหนหมด ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในพริบตา ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการขาดการควบคุมในสถานการณ์นี้ เหมือนกับว่าป่ากำลังกลืนพวกเขาเข้าไปทีละน้อย และไม่มีทางออกให้เห็นเลย แต่พวกเขายังคงมุ่งหน้าต่อไป หวังว่าจะพบจุดใดจุดหนึ่งที่คุ้นเคย หลังจากที่เดินไปไกล พวกเขาก็พบกับร่องรอยบางอย่างที่เริ่ม สร้างความสงสัยในใจทุกคน พวกเขาพบกับซากกระท่อมเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน ภายในกระท่อมมีเศษไม้และใบไม้แห้งเกลื่อนอยู่ทั่วบริเวณ และประตูไม้เก่าก็ถูกทิ้งให้เปิดแง้มไว้ ที่นี่เคยเป็นที่อยู่ของใครไหม อุถามอย่างสงสัย ขณะที่เดินเข้าไปใกล้กระท่อม ไม่น่าจะใช่ ดูเหมือนจะมีคนทิ้งมันไปแล้ว วิทย์กล่าว ขณะที่เขาพยายามสังเกตเห็นร่องรอยที่อาจจะบอกอะไร บางอย่าง เกี่ยวกับอดีตของกระท่อมนี้ พวกเขาเข้าไปในกระท่อม และพบว่าในนั้นมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับการสัมผัสมานาน พวกเขาพบกับขวดแก้วเล็กๆ บางใบ ที่มีป้ายเขียนในภาษาโบราณ ที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์หรือคำอธิบายที่ไม่คุ้นเคย มีตะกร้าผ้าเก่าๆ หมักหมมอยู่มุมหนึ่ง และภาพวาดบางภาพ ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ ภาพลึกลับที่ถูกวาดอยู่บนผนัง กระดาษบางแผ่นถูกทิ้งอยู่รอบๆภาพนั้น พวกเขาเห็นรูปร่างของมนุษย์ที่ถูกพันธนาการด้วยเชือก หรืออาจจะเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ในท่าทางที่แปลกประหลาด นี่มันอะไร แจ็คถาม พร้อมกับยกภาพขึ้นมาให้ทุกคนดูอย่างระมัดระวัง ภาพพวกนี้มันดูเหมือนพิธีกรรมอะไรบางอย่าง มันอาจจะเป็นการบูชาอะไรบางอย่างในอดีต หรือไม่ก็สิ่งที่ต้องการจะทำให้คนที่มาที่นี่รู้สึกกลัว วิทย์พูด พร้อมกับพยายามตีความหมายจากภาพเหล่านั้น แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ในทั้งหมด ระหว่างที่พวกเขากำลังศึกษาและถกเถียงกันเกี่ยวกับสิ่งที่พบเห็นในกระท่อม เสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านนอก ทุกคนเงียบและหันไปมอง เสียงนั้นดังมาจากทิศทางที่ลึกเข้าไปในป่า เสียงไม้หักและฝีเท้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ใครอยู่ข้างนอก นัดถามเสียงสั่น ขณะที่พวกเขาทุกคนต่างหยุดนิ่ง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลุ่มนักศึกษารู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวในป่ารอบตัว ราวกับว่า อุพูดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม ขณะที่พยายามดึงเพื่อนๆออกจากกระท่อม แต่เมื่อพวกเขาหันกลับไปยังทางที่พวกเขาเข้ามา พวกเขากลับพบว่าทางออกดูเหมือนจะหายไป ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เส้นทางที่พวกเขาเดินมาเมื่อสักครู่ กลับกลายเป็นทางตัน เส้นทางทั้งสองข้างเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาแน่น และต้นไม้ใหญ่ที่เหมือนจะขยับเข้าใกล้พวกเขา มันเกิดอะไรขึ้น แจ็คถามเสียงสั่น ขณะที่พยายามมองหาทางออก มันคงจะเป็นอาถรรพ์ วิทย์พูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักหน่วง สิ่งที่เราเห็นในกระท่อมมันอาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่ยังคงมีผลกับป่านี้อยู่ กลุ่มนักศึกษายืนอยู่ในความมืดขณะที่เสียงแปลกๆยังคงดังก้องอยู่ในป่า พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่เพียงแค่ป่าเท่านั้นที่พาพวกเขาหลงไปในทิศทางที่ไม่มีทางออก แต่ยังมีบางสิ่งที่อยู่ในป่ารอคอยที่จะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในนี้ หลังจากที่กลุ่มนักศึกษาพยายามหาทางออกจากกระท่อมที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ความกลัวที่เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่พวกเขาประสบในป่าภูมะเขือ กลายเป็นความวิตกกังวลที่ยากจะบรรยาย ทุกสิ่งที่พวกเขาพบเจอเริ่มขับเคลื่อนความคิดให้พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่จับต้องได้กำลังติดตามพวกเขาอยู่ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ วิทย์กล่าวเสียงแผ่ว ขณะมองไปยังเส้นทางที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาเดินวนไปวนมาในป่าที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด กลุ่มนักศึกษาพยายามเดินตามเส้นทางเดิม แต่กลับพบว่าทุกครั้งที่พวกเขาหันหลังกลับ เส้นทางที่เคยเห็นก็หายไป กลับกลายเป็นทางที่คุ้นเคยอีกครั้ง แต่ทุกครั้งรอบตัวกลับรู้สึกแปลกประหลาด ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มินถามเสียงสั่น ขณะที่เธอมองไปยังป่าที่เต็มไปด้วยเงามืด มันเหมือนเราไม่ได้หลงทาง แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง พยายามจะเก็บเราไว้ที่นี่ เสียงที่กระทบกันของกิ่งไม้ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ ทุกคนหันไปมองรอบๆด้วยความระมัดระวัง บางสิ่งที่มองไม่เห็นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในป่า เสียงก้าวเดินคล้ายกับเสียงฝีเท้าที่ชัดเจน แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เราต้องพยายามหาทางออกให้ได้ นัทพูด ขณะที่เขามองไปยังพุ่มไม้หนาทึบที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเราเดินไปอีกสักหน่อย อาจจะเจออะไรที่ช่วยเราได้ ขณะที่กลุ่มนักศึกษากำลังพยายามหาทางออก วิทย์สังเกตเห็นรอยทางบางอย่างบนพื้นดิน รอยเท้าของมนุษย์ที่ดูเหมือนจะเดินผ่านมาหมาดๆ มันดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ และลึกลงไปในดิน ดูสิ รอยเท้านี้มันมาจากไหน วิทย์ถาม ขณะเขาและคนอื่นๆ ก้มลงมองไปที่รอยเท้าที่ปรากฏบนพื้นดิน รอยเท้าดูแปลกประหลาด และไม่เหมือนกับรอยเท้าของมนุษย์ทั่วไป พวกเขาค่อยๆตามรอยเท้าเหล่านั้นไป ขณะที่เดินตามเส้นทางที่รอยเท้าพาพวกเขาไป ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนักแน่นขึ้น ราวกับว่าพวกเขากำลังถูกดึงไปยังจุดหมายบางอย่าง และในที่สุด พวกเขาก็มาหยุดอยู่ที่หน้าถ้ำใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และพืชพันธุ์หนาแน่น ถ้ำนี้ดูเหมือนจะไม่เคยมีใครเข้ามาในระยะเวลานาน เมื่อพวกเขามองเข้าไปในความมืดของถ้ำ ก็สามารถเห็นบางสิ่งที่แปลกประหลาดมากขึ้น มันคือถ้ำที่เคยมีการบูชาบางอย่าง วิทย์พูด ขณะที่เขามองไปยังรอยต่างๆที่ถูกขีดเขียนไว้บนผนังถ้ำ รูปภาพที่แสดงถึงมนุษย์และสัตว์ประหลาดผสมผสานกันในท่าทางแปลกประหลาด พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ นัทพูด เสียงแหบ พร้อมกับเปิดทางให้คนอื่นๆเข้าไป พวกเขาเข้าไปในถ้ำและพบกับสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตกตะลึง ข้างในถ้ำมีหินก้อนใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง บนหินมีสัญลักษณ์ลึกลับที่ถูกสลักไว้อย่างชัดเจน สัญลักษณ์เหล่านั้นดูเหมือนเป็นคำหรือคำอธิบายบางอย่างที่พวกเขาไม่เข้าใจ ภายในถ้ำยังมีขี้เถ้าจำนวนมาก ราวกับว่ามีการประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างในที่นี้ ขณะที่พวกเขาพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่พบเห็นในถ้ำ เสียงกระซิบดังขึ้นในหูของพวกเขา ออกไป อย่าเข้ามาให้ลึกกว่านี้ เสียงนั้นทำให้พวกเขาสะดุ้ง และหันไปมองหาแหล่งที่มาของมัน แต่ก็ไม่พบอะไร ใครพูด แจ็คถามเสียงสั่น ขณะมองไปรอบๆถ้ำด้วยความหวาดกลัว เสียงนั้นยังคงดังต่อไปในหูของพวกเขา ทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้นจนเกือบจะไม่สามารถทนต่อไปได้ ในที่สุดวิทย์ก็ทำการขูดหินบางก้อนออกจากผนังถ้ำเพื่อเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังก้อนหินนั้น เมื่อเปิดออก ทุกคนพบว่ามีโลงศพเก่าแก่ที่ดูเหมือนจะถูกปิดผนึกไว้หลายปี โลงศพนั้นถูกล้อมรอบด้วยเครื่องมือบูชาต่างๆที่ถูกทิ้ง นี่มันคืออะไร มินถาม ขณะที่มองไปที่โลงศพและสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัว นี่คงจะเป็นพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับการบูชาเทพเจ้า หรือวิญญาณที่อยู่ในป่าแห่งนี้ วิทย์พูดอย่างตระหนักในสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญ ขณะที่กลุ่มนักศึกษายืนมองสิ่งที่อยู่ภายในถ้ำ ความรู้สึกกลัวเริ่มทวีขึ้น ทุกคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่แฝงอยู่ในที่นี้จับจ้องพวกเขาอย่างไม่ยอมปล่อยไป เราอาจจะไปเกิน เราอาจจะไปไกลเกินไปแล้ว แจ็คพูดเสียงเบา ขณะที่เขาหันไปมองทางออกของถ้ำ แต่มันก็ช้าไปแล้ว ร่องรอยของความมืดที่เริ่มปกคลุมพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีได้ การเปิดเผยความลับของป่าภูมะเขือครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่การหาคำตอบที่พวกเขาต้องการ แต่มันอาจจะทำให้พวกเขาต้องรับผลจากการเข้าไปในโลกที่ซ่อนเร้นแห่งนี้ โดยไม่มีวันได้กลับออกมา